ครับเดี๋ยวไปทำ intro แบบเมื่อกี้กันนะครับ นี่ก็เอาวิดีโอมาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปนำรูปเป็นรูปใบหน้าของเราเองนะครับนำมาแทน ค่อยๆเอานิ้วสโลว์ครับเลื่อนจุดที่เขากำลังจางขึ้นมานะครับ แล้วก็ mark เอาไว้นะครับ แล้วเอาพื้นหลังดำมาลงนะครับกด layer ครับกด media ครับ กดที่รูปภาพครับ เลือกพื้นหลังดำมาลงครับ ไปเครื่องมือการ crop ครับ กดปุ่มเปิดครับรูปทรงครับวงกลมครับ ติ๊กถูกครับ ไปใส่ขอบเบลอเล็กน้อยครับ ไปขอบให้ขอบเบลอเล็กน้อยครับ ได้แล้ว Export ออกเลยครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้ไปก่อน เอา วิดีโอที่ Export มาเมื่อกี้มาลงครับ เดี๋ยวเราไป เอารูปภาพใบหน้าเรามาลงครับ เลือกเครื่องมือการ crop ครับ
กดปุ่มเปิดครับ
ปุ่มเปิดครับรูปทรงครับวงกลมครับ ก็ใส่ขอบเบลอครับ แล้วก็ขยับรูปเราให้เข้าไปอยู่ ด้านในครับ ย่อลงมาครับ ไปทำความเคลื่อนไหวตอนเข้านะครับ การเคลื่อนไหวตอนเข้าจางหายครับ เลือกสัก 1.5 ครับ 1 ครึ่ง ส่วนที่ไม่ได้ใช้ตัดออกครับด้านขวา ช่วงออกใช้การเคลื่อนไหวตอนออกนะครับเลือกจางหายครับ ก๊อปรูปภาพมาอีกหนึ่งใบนะครับ กดที่3จุดนะครับ แล้วก็คัดลอกนะครับ บรรทัดแรก ก็ล่นลงมาครับ เดี๋ยวเราจะให้เห็นใบหน้าเรานิดเล็กน้อยครับ ให้เหลือเฟรมเล็กลงครับ แล้วไปทำใบหน้าเราที่เราลงมาตั้งแต่แรกครับ ใช้ฟิลเตอร์สีครับ เลือกพื้นฐานครับ เดี๋ยวเราไปลงแสงกันนะครับ ให้เป็น แสงที่กระทบกับ ลำตัว ช่วงลำตัวนะครับ เลือกเต็มจอครับ ไปหาช่วงจังหวะที่มีแสงที่สลับกันเยอะๆนะครับ ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกครับ แล้วก็เลื่อนเข้ามาครับ จิ้มที่เฟรมแสงนะครับ แล้วก็ไปใช้เครื่องมือการผสมครับ กด Overlay ครับ ติ๊กถูกครับ เสร็จแล้ว Export ออกนะครับ แล้วเราก็เปิดทำใหม่นะครับ เลือก 16:9 ครับ เอาวิดีโอที่ Export มาลงคลิปกราฟิกกันครับ หาจังหวะตัดนะครับ จังหวะเปิดตัวก่อนนะครับ ตัดแยกครับ จังหวะปล่อยพลัง ก็เลือกดูจังหวะเอาครับ ตัดแยกครับ เราก็ไปลงคลิปกราฟิกกันต่อครับ Halloween Party ครับ ดาวน์โหลดที่ BaseLink ได้นะครับ ไปกันที่เบอร์ 5 ครับ ส่วนที่ 2 ก็ไปคลิปกราฟิกนะครับ Call Me DJ นะครับ ดาวน์โหลดกันได้ที่ BaseLink เหมือนเดิมครับ ไปกันที่เบอร์ 4 ครับ ส่วนที่เหลือก็ลงตามชอบเลยครับ คลิปกราฟิกครับ แล้วไป ลงการเคลื่อนไหวผ่านกล้องครับ เลือกซูมเอาครับ เบอร์ 3ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ครับ สามารถลงเพิ่มเติมได้นะครับ อยู่ที่ไอเดียของเรานะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เทคนิคดีๆก็นำมาฝากกันนะครับ จากกับผมนะครับ Lucky Star นะครับ ฝากติดตามและ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ